ต้นฟ้าทลายโจร สรรพคุณของต้นฟ้าทลายโจรมี 4 ข้อใหญ่ๆ คือ 1. แก้ไข้ทั่วๆไปพวกไข้หวัด หรือไข้หวัดใหญ่ 2. ระงับอาการอักเสบ พวกไอ เจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิล หลอดลมอักเสบ ขับเสมหะ รักษาโรคผิวหนัง ฝี 3. แก้ติดเชื้อ พวกทำให้ปวดท้อง ท้องเสีย บิด และแก้กระเพาะลำไส้อักเสบ 4. เป็นยาขมเจริญอาหาร นับตั้งแต่โรคโควิดระบาดทุกบ้านก็มีฟ้าทลายโจรแบบเม็ดเก็บไว้เพื่อใช้รักษาตามอาการสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่มีอาการไม่รุนแรง แนะนำให้รับประทานยาฟ้าทลายโจรที่มีสารแอนโดกราโฟไลด์ 180 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งสามารถอ่านปริมาณของสารแอนโดกราโฟไลด์ได้ที่ข้างขวดนะครับ แต่ก็มีข้อห้ามใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ ข้อห้ามในการใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจรนั้นก็คือ ห้ามใช้กับหญิงมีครรภ์และหญิงที่ให้นมบุตร ห้ามใช้ติดต่อกันเกิน 3 วัน ห้ามใช้ร่วมกับยาลดความดัน เพราะจะทำให้ความดันลดลงอย่างต่อเนื่อง ห้ามใช้กับยาที่ป้องกันเลือดเป็นลิ่ม และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่แนะนำให้ทานเพื่อป้องกันโควิด เพราะหากทานมากเกินไปก็จะเกิดอาการชาแขนขาอ่อนแรง ท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องเสีย ผื่นแพ้ เนื่องจากฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ไม่อยากใช้ยาฝรั่งสำหรับการปลูกฟ้าทลายโจร สามารถปลูกด้วยการเพาะเมล็ดและการปักชำ การเพาะเมล็ดก็นำเมล็ดออกจากฝักที่แก่จัดเอาไปแช่น้ำไว้ เอาตัวเมล็ดที่จมน้ำมาใช้แช่ในผ้าขาวสัก 2 วัน แล้วค่อยนำเมล็ดลงดิน ส่วนการปักชำให้ใช้ต้นฟ้าทลายโจรที่โตเต็มที่ตัดกิ่งให้เป็นท่อนสัก 1-2 ข้อ แล้วนำไปปักลงในวัสดุชำ รดน้ำให้ชุ่มใส่ถุงพลาสติกมัดปากถุงแขวนไว้ในที่ร่มแดดรำไร ทิ้งไว้ 10 วันจนรากงอกแล้วนำไปปลูกลงดิน รดน้ำอย่างเพียงพอและสม่ำเสมอสามารถตากแดดได้ เมื่อปลูกได้สัก 3-6 เดือนเป็นระยะเวลาที่ดอกเริ่มบาน ให้เก็บใบในช่วงนี้มาทำยาเนื่องจากเป็นระยะเวลาที่สารสำคัญเยอะที่สุด แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่ แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ